วันนี้วันที่เก้า เมษายนเป็นวันเกิดน้องลำยองเฟยหยันของเรา อันนี้เป็นวันเกิดนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะอาพี่ปูอวยพรน้องหน่อย
ขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ อาส้มอวยพรน้องหน่อย
ขอให้มีสามีเร็วๆค่ะ
อ่าอามิกอวยพรเพื่อนยองหน่อยมิก
ขอให้ได้ขอให้เดิน
รวย
โอเค
โอ้ย ไอ้ยา
อาพี่เตอร์อวยพรลำยอง
ดูมาลินดิ
ขอให้โดนขอให้ได้
มานี่ดิ
อะไรนะ
ขอให้โดนโดนดีๆไง
โดน
แน่นอนแน่นอน
อาพี่ต่ายอวยพรน้องหน่อย
เธอเดี๋ยวเรามาได้ไหม
มันหมายความว่ายังไง
อ่ะอ่ะอ่ะ
บ้านป้าตา
กาฟิวอวยพรให้
อ๋อจะเอากระเป๋าเหรอ
ขอลำไย
พี่พี่ว่ารีบไป
สบาย
กลับมานี่กลับมานี่
หลายเรื่องนะ
เมาปะเนี่ย
อ่ะอ่ะอวยพรหน่อย
สวยวันสวยคืน
ได้โดน
ขอให้ร่างสวยขึ้น
เพราะถ้าถ้าอยู่นี่
รักคนเดียวตลอดไปหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าวันนี้เราจะ happy birthday ด้วยการกินหมูกระทะกันนะคะวันนี้อภินันทนาการจากพี่ต่ายบริจาคหนึ่งร้อยบาท
ไอ้เหี้ยกินหน้ากล้องเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะ เอ่อ
ดูกล้องตอน
มาถ่ายกันอีกทีหนึ่งนะคะ
ไปเหรอ
โอเค